ก็สวัสดีครับทุกคนทั้งหลาย เมื่อมีน้องๆ FC บอกว่าอยากให้ปังปอนเปิดเพลงนั่นเองครับ จัดไป หนึ่ง สอง สาม เอา มาไงอะ ใจยังคนคิดถึงทิ้งเธอ ยังตอนเธออยู่เสมอ วันเวลาเนื้อใหญ่อย่างเธอ จะทิ้งเธอไอ้เดียว นานแค่ไหน ใจจะนานแค่ไหน ความคิดถึงจะให้เธอ ไม่มีวันตามหาเจองานงานนั้น เพราะเงินอันสงสัย รู้ว่าลงเย็นใจไม่ได้แน่นอน เพราะเราอาจจะทำไม ถ้าวันเกิดวันนี้ตอนนี้ฉันยังได้ยินความรัก และตอนนี้ความรักเข้าใกล้ยังอยู่ ฉันยังรักเธอ No, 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 no. อยู่ในโลกฉันนี้ไม่พอ เธอยังจะเข้าใจ ถ้าวันไหนที่เธอว่างมา อยากให้เธอเข้ามา นานวันไหนจะในหัวใจ ฉันไม่เคยได้ ถ้าจะนั้นเกินไปหน่อย ขอทำให้เธอออกไป ให้รักก็จะไว้เธอจะทำไปได้กันแอบมา ถ้าเข้าใจวันนี้ ตอนนี้จังอยากได้ยินนาน ถ้าได้มีความรักเข้าใน อยู่ฉันรู้รักเธอ นานเท่าไร แต่จะนานแค่ไหน ตามที่ต้องการ ใจ ไม่มีวันกลับมาเนี่ยยังจำรักตั้งใจใส รู้ว่าตอนใจได้เลยนะ ถ้ากลับไปกันไว้ ถ้าเรารู้วันนี้ตอนนี้ฉันอยากได้ถึงความรัก ถ้าวันนี้ความรักเข้าใจอย่าได้รู้กันว่ารักเธอ
ร้องเพลงเสร็จแล้วครับคนดู เพื่ออยากให้ผมร้องเพลงอะไรก็บอกคอมเมนต์มาหน่อยนั่นเองครับ สำหรับจบคลิปนี้ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ผมจบเรียน ป.4 นั่นเองครับ ถ้าทุกคนอยากจบเรียนเหมือนผมก็บอกคอมเมนต์มาหน่อยนั่นเองครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับ สำหรับจบคลิปนี้ บ๊ายบาย